สงสัยในความรวยของคนอื่นค่ะ เป็นกับดักที่ใครหลายคนอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ก็เห็นคนนั้นรวยก็อยากรู้นี่ว่าเขารวยยังไง แต่ความรู้สึกข้างใน คุณกำลังสงสัยเขาอยู่หรือเปล่าว่าเขารวยด้วยวิธีการง่ายๆ มันจะเป็นไปได้หรอ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันมันคือความรู้สึกว่าความรวยนั้นมันยาก คุณจะต้องเปลี่ยนความหมายใหม่กับการรวยเท่ากับยาก ให้เปลี่ยนเป็นรวยเท่ากับง่าย เปลี่ยนความรู้สึกตรงนั้น แล้วก็เสพความเป็นไปได้ตรงนั้นไว้ ข้อที่สองนั่นก็คือ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนสำเร็จ มันเป็นการที่บ่งบอกว่าอะไร คุณกำลังแยกตัวกับความสำเร็จว่าฉันคือคนไม่สำเร็จและเขาคือคนสำเร็จ ลึกๆมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของกับดักข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะ โอเค เขาซื้อบ้านใหม่ใช่ไหม ให้คุณขโมยความสำเร็จเขา ขโมยความรู้สึกนั้นมาเป็นของเราเลย เราจะ appreciate จากการได้มาของเขาเหมือนเราได้เอง เมื่อไหร่ที่เห็นคนประสบความสำเร็จขอบคุณมากที่เขาแชร์ แล้วเอาความรู้สึกกลับเข้ามาตัวเอง กับดักข้อที่สามนั่นก็คือการทำเพื่อเงินค่ะ เงินไม่วิ่งหาคนที่รู้สึกขาดเงิน เพราะว่าอาการคนที่อยากทำเพื่อเงินคืออาการของคนที่ขาดแคลนเงิน มันจะเป็นการที่เราเป็นก่อน เป็นในความรู้สึกว่าเรารวยแล้ว เรามั่งคั่งแล้ว เราเป็นคนนั้นแล้ว แล้วเงินถึงจะวิ่งเข้ามาหา บ๊อบบี้มีคลาสคลาสนี้ค่ะ ใครอยากทำสมาธิจิตเศรษฐีนะคะ ติดต่อบ๊อบบี้ได้ที่ S I K R U B O B B Y เรามามั่งคั่งจากภายในด้วยกัน